สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 17 เมษายน 65 อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณกำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้กันนะครับ ประจำวันที่ 17 เมษายน 65 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 31,350 บาท ขายออกที่ 31,450 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 30,789 บาท ขายออกที่ 31,950 บาท ราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมหรือว่าค่าบล็อก และทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยที่แสดงอยู่นี้ จะเป็นราคากลางโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลดและลวดลายนะครับ ซึ่งราคาทองโลก Gold Spot ปิดตลาดไปที่ระดับ 1,972 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่ ดัชนีเงินดอลลาร์อยู่ที่ 100.33 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 33 บาท 67 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมา ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ที่จะแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ทักทายพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ